ครับ วันนี้เป็นวัน ศุกร์นะครับ เราก็จะส่งเบนซ์คันนี้กลับบ้านนะครับ หลังจากมาซ่อม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ทำระบบแอร์ครับกับกลิ่นนะครับ มีกลิ่นเหม็นนะครับ ทำระบบแอร์ก็เลย เกรงว่ากลิ่นมันจะเข้าด้านในนะครับ เวลาเปิดแอร์นะครับ เพราะว่ารถมันก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ก็เลย มาใส่ตู้แอร์ไว้ทางหลังนี้เลยครับ นี่แหละเป็นตู้ อย่างใหญ่โตเลยครับ ก็คือฉ่ำทั้งคันนะครับ ฉ่ำกว่าตู้เดิมอีกนะครับ ก็คือเปิดด้านหลังนี่นะฮะ เปิดด้านหลังได้เลยนะครับ ก็ อยู่ไกลครับคันนี้เราก็จะได้ส่งกลับบ้านแล้ว นะครับ จะได้ส่งกลับบ้านแล้ว นี่ฮะตู้แอร์เดิมนะครับ ข้างหลังอยู่ในรถแล้วนะครับ ตู้แอร์เดิมข้างหลัง นะครับ ส่งกลับบ้านแล้ว นะครับสำหรับคันนี้อยู่ไกลนะครับ ก็รถสไลด์มาพอดีครับ เดี๋ยวก็ อ๋ออันนี้วัดรอบ อ๋อระบบเคาะ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้งานนะฮะระบบเคาะนิดนึง นะครับ ซึ่งแอร์คันนี้นะครับ ก็ทำเราก็เลย ได้ทดสอบนะครับ สามารถได้ ทำอุณหภูมินะครับ ไม่ให้คอมแอร์ตัดเลยนะครับ ก็ ตัดเป็นระยะนะครับ อยู่ที่สิบแปดองศานะครับ ตัดมั่งไม่ตัดมั่งนะครับ ก็ ถ้าให้ตัดบ่อยๆก็ยี่สิบห้าองศาเราก็คงสบายนะครับ แต่นี้เราก็ลองปรับดูว่ามันได้ยี่สิบแปดองศา ก็ดีไป นะครับ ที่สิบแปดองศานี่ก็ถือว่า ความเย็นนะครับ อันนี้ เราเปิดอยู่ข้างหลังนะครับ ก็สามารถที่จะ เป่ามาถึงข้างหน้าแล้ววนวนมันวนมาที่หลังคานะครับ แล้วก็วนมาโดนกระจกแล้วก็วนกลับอีกที ก็ถือว่า เหมือนกับแอร์เป่าข้างหน้านั่นแหละครับ เหมือนกับเป่ามาช่องประมาณนี้นะครับ แต่ข้างหน้าเราไม่ได้เปิดนะครับ ไม่ได้เปิดเลย เราเปิดข้างหลังอย่างเดียวนะครับ เออ ก็เป็น เป็นไอเดียคุณลูกค้าที่ คิดไอเดียใหม่ๆมาให้เราทำนะครับ เออ แล้วก็ เข้าท่าดี นะครับ แล้วเย็นมากด้วย รู้สึกเปิดเมื่อวานนี้ทดลองกับแดดก็ถือว่า โอเคเลยนะฮะ เออ ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับมาอยู่ก็ สองเดือนได้มั้ง <laughs> กลับบ้านอีกที นะครับได้เวลากลับบ้านละ นี่ฮะรถสไลด์มารอแล้วครับ สไลด์มารอ สไลด์มารอนะครับ ขึ้นรถสไลด์ไปเลย โอเคขึ้นรถสไลด์เรียบร้อย อ่า
พี่เซ็นใบส่งรถให้ผมนิดนึงนะ
อ้าวได้ได้ได้
รบกวนนะครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวเซ็นให้
มันจะชื่อที่อยู่ครับแล้วก็ผู้ส่งตรงนี้
โอเค ทะเบียนรถอะไรเอ่ย
เส้นนี้มันไม่ติดเวลาใช่ไหมพี่
ไหนฮะ
เส้นนี้รถบรรทุกไม่ติดเวลาเลย
ไม่น่าติดนะมัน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 เลยเวลาติดละ
อ๋อผมมาผมกลัวว่ารถมัน
อ๋อกลัวมันจะติดนะฮะ เดี๋ยวผมล็อกเลยนะ
ครับครับ
โอ้เกือบเอากุญแจกลับอู่ละ <laughs> เดี๋ยวลืมกุญแจ
ไป
เออ ครับ ส่งกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับ อ่า ส่งกลับบ้านโดยปลอดภัย โอเคครับผม ขอบคุณครับ ครับส่งกลับบ้านเรียบร้อยนะครับ ก็ หนึ่งคันนะครับ ได้เวลากลับบ้านนะครับ ก็ ไปแล้วครับ จังหวัดน่านนะครับ ต่อไปก็ อุบลราชธานีนะครับรอนิดนึงนะครับสำหรับ สำหรับอ่า U ยู แซด คันนี้นะครับ สำหรับ ยู แซด คันนี้นะครับ ครับ เราจะเอาระบบเข้าเหมือนเดิมนะครับทั้งระบบเลยนะฮะทั้ง Airbag เอ บี เอส นะครับระบบจอไมค์นะครับระบบคันเกียร์นะครับ ซึ่งเราลื้อไว้ ยังหาสาเหตุก่อนนะครับว่า จะเอากลับคืนได้ไหมนะครับสำหรับ Lexus แอล เอส สี่ร้อย คันนี้นะครับ ก็ พยายามนะครับ เดิมๆเป็น หนึ่ง ยู อ่าไม่ วี วี นะครับแต่นี้เขาเปลี่ยนมาเป็น หนึ่ง ยู วี วี แล้วครับแล้วก็ งานไม่จบนะครับ งานไม่จบ ก็เลยต้อง จากอุบล สู่ลำลูกกาซอยเก้านะครับกำลัง โมดิฟายให้อยู่นะครับก็จะเอาระบบ ทั้งระบบเข้าไปให้รถคันนี้ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ ครับ ก็ใจเย็นนะครับท่านลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ เพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคันออกมาดีนะครับ คันออกมาดี ออกไปหนึ่งคันนะครับคันนี้ ก็เข้ามาแทนที่อีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะมาทำระบบให้เข้าสู่ระบบเหมือนเดิมนะครับสำหรับ เอส เจ็ดสิบ คันนี้ เพราะว่า ระบบที่เป็นอยู่นี่ก็ นะครับวางเครื่อง หนึ่งจุดแปด มานะครับของ อัลติสนะครับ หนึ่งจุดแปด ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับเราจะมาทำระบบให้เหมือนเหมือนเดิมใช้งานได้จริงนะครับ อืม นะครับ อ๋อ บี เอ็ม คันนี้ก็ บุรีรัมย์ก็จะตามไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เหลือ ระบบ ไฟรั่วนะครับ นะฮะเหลือระบบไฟรั่วนะครับไฟรั่วที่กล่องนะครับ มืดไปหน่อยนะครับเหลือระบบไฟรั่ว อันนี้ก็ได้เปลี่ยนเครื่องนะครับเป็น สอง เจ วี วี นะครับ อ่า อ่าครับ สอง เจ วี วี นะครับระบบเครื่องยนต์เสร็จสมบูรณ์นะครับก็เหลือแต่ ระบบ ไฟรั่วแล้วก็ภายในนะครับใส่รีโมทใส่เซ็นทรัลล็อกนะครับเก็บรายละเอียด ที่ยังมีอยู่นะครับก็จะตามไปในไม่ช้านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับท่านลูกค้าที่ไว้วางใจในการบริการของเรา ขอบคุณครับ